ในคืนหนึ่ง ที่เงียบสงัดของหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีบ้านหลังเก่าที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี บ้านหลังนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวหนึ่ง แต่เหตุการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนต้องหนีออกไป ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านหลังนี้อีกเลย เรื่องราวเริ่มต้น เมื่อมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ตัดสินใจเข้าไปสำรวจบ้านหลังนี้ พวกเขาได้ยินคำเล่าขานเกี่ยวกับเสียงกระซิบที่ดังมาจากห้องที่ถูกปิดตายมานาน ห้องนั้นอยู่ที่ปลายทางเดินชั้นสอง และมีประตูไม้เก่าที่ถูกตอกด้วยตะปูใหญ่หลายตัว ปิดแน่นหนา เมื่อกลุ่มวัยรุ่นเดินขึ้นไปถึงชั้นสอง พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบเบา ดังมาจากห้องนั้น เสียงนั้นเหมือนเสียงของผู้หญิงที่กำลังร้องไห้ และพูดอะไรบางอย่างที่ไม่ สามารถเข้าใจได้บางคนในกลุ่มพยายามฟังให้ดี แต่เสียงนั้นกลับดังชัดเจนขึ้นเรื่อย จนเหมือนมีใครกำลังยืนอยู่ข้างหลังพวกเขาทันใดนั้น ประตูห้องที่ถูกปิดตายก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องที่ดังลั่นไปทั่วบ้าน กลุ่มวัยรุ่นต่างวิ่งหนีออกมาอย่างหวาดกลัว แต่เมื่อพวกเขาหันกลับมามองบ้านหลังนั้นอีกครา พวกเขาเห็นเงาดำคล้ายผู้หญิงยืนอยู่ที่หน้าต่างห้องที่ถูกปิดตาย เงาดำนั้นยิ้มเย้าและหายไปในความมืดตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านหลังนั้น อีกเสียงกระซิบยังคงดังออกมาบางคืน และบางครั้งก็มีคนเห็นเงาดำยืนอยู่ที่หน้าต่างห้องที่ถูกปิดตาย บ้านหลังนั้นยังคงเป็นปริศนา และความน่ากลัวที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปค้นหาความจริงอีกเลย